ปียี่สิบสามรถสองปีเฉลี่ยแล้วใช้โคตรน้อยเดิมบางนางบวชนี่น็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยเห็นไหมหนาๆเลยแล้วเย็บตะเข็บเข้างานอย่างเงี้ยเลยนะถ้าติดเองเกือบหมื่นนะ วันนี้มีมาเสิร์ฟมันถึงสองคันเลยครับผมสำหรับแบรนด์ Honda แบรนด์หลักของคนไทยเลยนะกับวัยรุ่นพันโบใครหาอยู่จัดได้พี่ไม่หลักหมื่นเท่านั้นราคาเป็นมิตรใกล้ชิดกับคุณแน่เป็นงานการไม่ทำจำในคำคมของเราปียี่สิบสามทั้งคู่ลูกค้าไม่หลักหมื่นทั้งคู่ตัว เอส วี เหมือนกันต่างนิดเดียวโฉมหน้าที่ต่างนิดเดียวหาเจอว่าต่างตรงไหนอันนี้อาจจะเป็นรังผึ้งนะครับลูกค้าแต่อันนี้จะเป็นชั้นๆเห็นไหมต่างนิดเดียวหน้าเหมือนกันเป๊ะนะครับผมนะคะมาคันดูฮันแบกกันก่อนละกันอันนี้ได้เป็นกระจังหน้ารังผึ้งโครเมียมแล้วก็เป็น แอล อี ดี นะครับผมนะไฟหลอดโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วครับแม็กเดิมๆยางแม็กซิสปีใหม่ดอกเต็มๆนะครับลูกค้านี่ใช้งานได้ยาวๆเลยเนาะไฟเลี้ยวที่มูหูจกก็มีมาให้ประตู keyless ครับผมนะกันศาสตร์มาครบอันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กลูกค้าเผื่อใครที่เอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะประหยัดน้ำมันอยู่เครื่องพันเดียวนะแต่ได้พันเทอร์โบถ้าในกรณีที่เราต้องการใช้ความเร็วมันเร็วได้เนาะและคันนี้ยังสามารถจุของได้เยอะลูกค้าเนื่องจากมันเป็นทรงแฮชแบ็กเบาะมันพับได้หกสิบ สี่สิบลูกค้านะเผื่อเราต้องการขนของเปิดท้ายแบกกระดินอย่างเงี้ยเป็นวัยรุ่นนะครับตอนเช้าทำงานประจำตกเย็นขายของเปิดท้ายได้เลยขนของได้เลยถาดรองตรงรุ่นซิตี้ครับลูกค้านะและคันนี้ยังได้อะไรอีกอะไรแม่แรงอยู่ครบนะยางเยิงอะไรไม่เคยลงถนนเลยนะครับลูกค้าและคันนี้ไม่เคยมีชนหนักนี่น็อตเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาไม่เคยผ่านการไขเพราะอะไรเพราะว่าคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักมาก่อนเลยนะครับลูกค้าถ้าแถวบ้านก็เรียกว่ายังซิงอ่ะเออเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ครบลูกค้านะกล้องหลังแบบ built-in นะครับผมไม่ต้องแปลกใจว่าป้ายหายไปไหนไม่ใช่รถขโมยป้ายเก่าเจ้าของขอคืนนะครับลูกค้าเป็นป้ายสวยแต่ถ้าอยากรู้เลขอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามแอดมินนะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลอง test ได้กันหน่อยละกันคันนี้ป่ะทำไมเสียงฉันดูแป่นๆจังเลยเนาะอืม มาต่อลูกค้ามาลอง test ได้กันหน่อยสิว่าเครื่องพันพันโบเป็นยังไงอันนี้เปิดโมนิคอนเลยนะผมชอบประหยัดพลังงานช่วยก็ save ช่วยบริษัท save อ่ะคิดดูดิเป็นพนักงานขนาดนี้ต้องขึ้นเงินเดือนเยอะแล้วแหละเฮ้ออ่าช่วงล่าง steering โอเคนะครับลูกค้านี่เขาโค้งเขาโค้งง่ายนะเนื่องจากตัวรถมันไม่ได้ยาวมันเป็นรถทรงแฮชแบ็กเนาะหน้ามันก็จะประมาณสั้นๆหน่อยนะช่วงล่างดีพวงมาลัยคมนะครับลูกค้าและเวลาเราเข้าโค้งสังเกตไหมว่าตัวผมจะไม่โยนเนื่องจากเบาะเขาเนี่ยเห็นไหมปีกมันอะเอาออกมาเนี่ยกำลังดีเลยบอกว่าเบาะได้โคตรเฟี้ยวนะครับลูกค้าเดี๋ยวค่อยไปลงดูอ่าลง detail กันแป๊บหนึ่ง ชอบอ่ะ feel ดีอ่ะอ่า Hello good morning ยิ้มยิ้มยิ้มสองนิ้วอ่าพวกผมพวกผมอ่าประมาณนี้นะครับผมช่วงล่างช่วงล่างมันดีจริงนะเข้าเข้าโค้งอ่าเขาเรียกว่าไงมันคมพวงมาลัยมันคมนะครับมีกล้องมองหลังให้ครับปรับได้ทั้งหมดสามมุมมองแต่ผมก็ไม่ถนัดนะส่วนตัวถ้าไม่จอดเอาไว้จอดจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกกล้องปรับได้สามมุมมองมุมมองตอนกว้างลูกค้าหรือว่าจะตอนลึกรวมไปถึงมุมมองด้านใต้เผื่อเลยนะกรณีที่เราถอยริมคลองแล้วมันไม่มีที่กั้นนึกออกใช่ไหมถึงขอบยังวะจะลงคลองปะวะอ่ะมันก็สามารถมองด้านด้านอ่าดูด้านล่างได้ประมาณนี้นะครับลูกค้านะและคันนี้ย้ำอีกทีนะครับว่าไมล์แท้ๆเลยนะ สองหมื่น โลกับรถปียี่สิบสามรถสองปีเฉลี่ยแล้วใช้โคตรน้อยโดยพื้นฐานแล้วอ่ะเขาเขาจะคิดกันตกอยู่ประมาณปีละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น อันนี้คือรถใช้ปกติใช้ไปทำงานนะวันหยุดไปเที่ยวบ้างเล็กน้อยนะปีนึงตกประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เนาะแต่ทีนี้รถสองปีไม่ส สองหมื่นหกพัน ใช้โคตรน้อยจริงๆลูกค้านะใครได้ไปดูแลต่อนี่คุ้มค่าแน่นอนนะครับลูกค้ามาดูต่อครับอันนี้ได้อะไรบ้างอันนี้ได้ปุ่ม push start พวงมาลัยเป็น multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียง control ได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับผมเนาะอันนี้จอเป็นจอ touch screen แอร์ระบบดิจิตอลนะด้านล่างก็มี power outlet ให้หนึ่งรูแล้วก็ ยู เอส บี สองรูนะเอออันนี้มีสาย power outlet อยู่เขาเดินสายมาจากตรงนี้ครับลูกค้าเดินสายมาให้ก็คือเป็นกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถซื้อมาปุ๊บติดตั้งเสียบสายใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเดินสายแล้วนะครับลูกค้าอันนี้เขาจัดการมาให้หมดนะเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายมีกล้องมองหลังเมื่อกี้เปิดไปแล้วเนาะ auto start stop มีมาให้เราไปถึง econ mode นะก็คือโหมดรักโลกหรือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็วางโทรศัพท์โทรศัพท์ได้วางเศษเหรียญเนาะเก็บของแล้วก็มี soft touch เย็บตะเข็บหนังนะบอกว่านุ่มๆนะเดินทางไกลยังไงก็สบายนะมี soft touch ทั้งสองข้างเลยนะฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาประมาณนี้แล้วกันด้านบนงานลูกค้านี่ทีเด็ดใส่ใจเรื่องความแบบว่าไอ้พวกแบบนึกออกใช่ไหมเหมือนบางคนใส่เสื้อเสื้อผ้าใหม่แต่ไม่แกะป้าย tag เดี๋ยวมันเก่าอ่าขอโทษพี่อันนี้เจ้าของเก่าเขาก็ไม่ได้แกะมาให้นะยังใหม่ๆจากศูนย์ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับผมมาต่อสู่ของข้างหน้าก็เป็น hard case ตัดลงมาเป็น soft touch แล้วตัดด้วย black gloss แล้วดูดิเย็บงานมาดีมากเลยอะนะวัสดุฮอนด้าเขาให้มาดีครับลูกค้าแต่ที่ผมขัดใจคือแป้งฟาดขาหักเลยเวลาเปิดเก๊ะนะค่อยๆเปิดนะเก๊ะลึกพอสมควรนะครับลูกค้าเผื่อจะเก็บเอกสารเอกสารหรือพวกลิปสติกของตัวเมียเนาะอ่าเลื่อนเบาะขึ้นมาก่อนเฟิร์บมาใครหลับก็ไม่รู้เนาะเออพาฉันเหนื่อยด้วยมาต่อครับลูกค้าเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมแล้วเย็บตะเข็บดีมากลูกค้าดูดูตรงขอบเห็นไหมทำไมมันถึงเก็บงานมาเย็บถึงสองถึงสามชั้นล่ะประมาณนี้เพราะว่าร้อยทั้งร้อยมันไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยแม่งกูจะลงจากรถกูยกตูดลงถูกไหมครับมันสไลด์ตูดมันสะบัดตูดมาแหละนะนี่ตูดก็จะล้มล้มล้มเห็นไหมนึกออกใช่ไหมมันทำให้ยืดอายุการใช้งานเพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่เสียดสีมากที่สุดนะครับผมและตรงกลางก็เป็นรู dot ระบายความร้อนให้นะครับผมนะแล้วก็ทำไหนทำเป็นเย็บเก็บลงเก็บลายทำลายเลสซิ่งสวยอยู่โอเคชอบนะผ่านผ่านนะครับอ่าแล้วก็มี traction control มาให้นะโหมดกันลื่นกันสะบัดประมาณนี้ผ่านรองตรงรุ่นของซิตี้แล้วก็มีพรมดักฝุ่นให้อีกหนึ่งชั้นนะก็ใส่ใจเรื่องความสะอาดอยู่ก็มันเป็นบ่งบอกแหละว่าเขาใส่ใจเรื่องดูแลรถไม่ใช่สักแต่จะใช้รถมันจะช้ำรถมันจะโทรมอ่าประมาณนี้นะครับลิ้นพันแล้วอ่ะโอเคไปเราไปดูกันต่อเบาะหลังดีกว่าว่านั่งสบายหรือเปล่าสำหรับด้านหลังนะครับลูกค้าแป๊บนึงนะพับเบาะก่อนใช้กำใช้กำก่อนอ่ะผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะครับลูกค้าเผื่อกะระยะกันไม่ถูกเนาะไม่ว่าจะเป็น legroom นะครับผมได้ประมาณสอง สอง สองถึงสามกำปั้นเลยแล้วก็ headroom เหลือๆกระจกวิสัยทัศน์ตอนยาวลูกค้าเวลานั่งหลังผมอาจจะตรงนิดนึงนะเนื่องจากอันนี้มันเป็นรถ Hatchback นะแต่มันสามารถปรับได้ไหมปรับได้นะนั่งประมาณนี้นั่งสบายไหมได้อยู่ครับลูกค้าแล้วก็มีที่วางโทรทรงโทรศัพท์เนาะแก้วน้ำไว้ตรงแผงประตูนะครับลูกค้าในขณะที่รถอื่นๆแม่งมีพักแขนให้ล้อเล่นนะแซวไปเรื่อยนะแต่ด้านหลังนี่พูดจริงนะเบาะมันใหม่ยังวะใหม่กว่าข้างหน้าเยอะดูดิแทบไม่มีการใช้งานแต่มันมีคนนั่งอยู่แล้วแหละสภาพดีมากนะครับผมแล้วก็มี ISOFIX หรือที่ตั้งเบาะเด็กมาให้นะทั้งเบาะซ้ายเบาะขวาเลยนะครับสวยตรงนี้ใครได้ไปคุ้มค่านะไม่สองหมื่นเองอะรถสองปีเอ้ยอยากได้ว่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยสิทำไมอากาศมันพาง่วงนอนจริงเลยวะเออมาดูห้องเครื่องกันหน่อยเออมาดูความสวยนะครับลูกค้าเดิมบางนางบวนนี่น็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยเห็นไหมครับผมนะและนี่ซีลเดิมนะจุดกันกระแทกรวมไปถึง mark เดิมจากศูนย์อยู่ครบทุกจุดนะครับนะที่แต้มมาตั้งแต่โรงงานแล้วห้องเครื่องแห้งๆไม่มีคราบน้ำมงน้ำมันนะครับลูกค้าไม่มีอะไรซึมเลยนะแท็กเดิมอยู่ครบด้วยนะกันลงกันร้อนสวยอะง่ายๆเลยสั้นๆคันนี้แม่งเหมือนออกมาจากป้ายแดงอะลูกค้าแต่ไม่สองหมื่นนะ ราคาอยู่เพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเผื่อใครชอบนะตัวพันโบไมล์สองหมื่นคันนี้ผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญานะหรือจะชอบเป็น Sedan ก็ได้ลูกค้านี่เหมือนกันหมดต่างแค่จุดเดียวอย่างที่บอกกระจังหน้านิดเดียวตอนนั้นเหมือนกันเป๊ะเลยนะปียี่สิบสามเหมือนกันด้วยตัว เอส วี นะครับนะคีลง keyless กันสาดแต่ด้านหลังจะต่างกันมาข้ามมาด้านหลังเลยโอเคคันนี้ได้เป็นสปอยเลอร์นะครับลูกค้านะแล้วก็มีไฟเบรกตรงที่สามเออแล้วก็กล้องหลังแบบ built-in ตรงนี้นะเออกระเป๋าเดินทางไซส์หกสิบลิตรใหญ่ๆเลยนะสองใบถือว่าจุได้สบายด้านล่างก็จะเป็นเอ่ออะไรแม่แรงเห็นไหมอยู่กึกเลยแม่แม่แรงอยู่ตรงนี้นะอะไรอยู่ตรงนู้นเผื่อใครหาไม่เจอบอกเฮ้ยไหนมึงบอกว่ามึงแม่แรงมันอยู่ริมๆมันอยู่ริมๆนะโอเคไม่พูดร่ำนำเพลงแล้วคันนี้ไปดูข้างในเลยนะครับโอ้โหมันหอมยังวะเจ้าของเก่าตัวเมียเอ้ยสปอร์ตนี่ว่ะรถตกเหยื่อมาขึ้นมาลองขับก่อนนะ อยากลองขับชอบส่วนตัวผมชอบไอ้ตัว Sedan มากกว่าเพราะว่ามันดูเหมือนผมเด็กติดเกมมาเมื่อก่อนอ่ะเออก็ขับแต่ Sedan Hatchback มันไม่มีหรอกในเกมอ่ะไม่ค่อยชอบมันเหมือนพวกรถอ๋อผู้หญิงขับแต่สมัยนี้ไม่ใช่ Hatchback แม่งตอบโจทย์สุดละนะขนของได้เยอะด้วยนะครับลองดูซิพวงมาลัยอ่าได้อยู่นะช่วงล่างมันกะง่ายอ่ะในเมืองน่าจะมุดสะดวกอยู่นะครับลูกค้าเฮ้ยดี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 ช่วงล่างดีแล้วแล้วเวลาเข้าโค้งตัวไม่โยนนะ เห็นไหมเบาะปีกมันดีมากนะครับ ชอบชอบนี่เออใครบอกเครื่องพันโบอืดผมว่ามองไม่อืดนะต่างกับไอ้ที่บ้านผมมันใช้อีโคคาร์เหยียบไม่ค่อยจะไปหรอกแต่นี้ไปแบบลื่นๆนี่ยังไม่ใช่เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะเออปึ๊บโอเคประมาณนี้นะกล้องหลังก็ชัดเจนอ่าชึบอ่ะเหมือนเดจาวูไหมเออโอเคต่อลูกค้านะอันนี้ได้เป็นอะไรบ้างได้เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control เหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยแต่ต่างกันได้เลขไมล์ด้วยอันนั้นมาอยู่ สองหมื่น กว่าเนาะอันนี้ก็จะมาอยู่ประมาณ หกหมื่น นะก็เรียกว่าใช้งานได้ปกตินะครับผมนะก็อย่างที่บอกครับลูกค้าไมล์ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ถือว่าใช้งานปกติเลยอันนี้เขาอาจจะออกต่างจังหวัดไกลหน่อยนิดนึงนิดนึงนะครับผมจอ touch screen แอร์ดิจิตอลเรียบร้อย power outlet ยู เอส บี สอง ลูกเกียร์ออโต้มี auto start stop และ Econ Mode ประหยัดพลังงานนะครับผมเหมือนกันเลยเห็นไหมไอตัว power outlet นี่แล้วกล้องหลังก็เจ้าของเก่าเขาติดไอเดินสายมาให้เรียบร้อยนะพร้อมติดเลยนะครับผมนะแต่ตอนด้านหน้านี้ก็ต่างกันนิดนึงอันนี้จะเป็นสี two-tone อันนั้นจะเป็นคุมโทนออกเทาดำนะครับลูกค้าแต่อันนี้จะได้เป็นออกสีเบจนะครับลูกค้าสีขาวๆนวลๆเนาะแล้วก็เปิดมาฟาดขาหักเหมือนกันเลยครับผมนะเออประมาณนี้แต่ของแถมที่ติดไปให้คือเจ้าของเก่าเขาติดตัวนี้มาให้พรม หก ดี นะครับผมเกรดเนี้ยหนาๆเลยแล้วเย็บตะเข็บเข้างานอย่างเงี้ยเลยนะถ้าติดเองเกือบหมื่นนะหลายตังค์นะแต่อันนี้แถมไปให้ด้วยนะครับผมจากเจ้าของเก่าเนาะอันนี้ก็พยางตรงรุ่นของซิตี้นะเบาะเป็นเบาะหนังนะลูกค้านะเบาะเหมือนคันเมื่อกี้เลยแต่ต่างกันเล็กน้อยเมื่อกี้ตัวแฮชแบ็กถูกไหมจะเป็นตะเข็บขาวแต่นี้เป็นตะเข็บดำเหมือนกันยังกะแกะเหมือนเมื่อกี้อันนี้ตะเข็บขาวตะเข็บดำใช่ไหมส่วนอันนี้เป็นตะเข็บขาวไอ้นั่นตะเข็บเทาไงต่างกันนิดๆหน่อยๆนะรวมไปถึงแผงประตูซอสทางข้างก็จะเป็นสีออกเป็นเบจเทาๆเนาะอ่าสวยครับลูกค้าแล้วก็มี traction control มาให้เนาะเราไม่นั่งเบาะหลังกันหน่อยดีกว่าไปอยากรู้ว่า feel นี้มันเป็นยังไงอ่าสำหรับด้านหลังคันนี้ครับแล้วโอ้โหผมรู้สึกว่ามันนั่งสบายกว่านะเพราะว่าสังเกตนะพื้นที่ในห้องผู้โดยสารด้านหลังของรถ Sedan มันจะกว้างกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาให้ อ่าเขาเรียกไงวะให้ความใส่ใจในเรื่องของผู้โดยสารมากกว่ามันเลยดูกว้างกว่านิดนึงนั่งสบายกว่าเห็นไหมรู้สึกว่าสรีระเมื่อกี้คันนั่งเมื่อกี้ผมจะนั่งอยู่ประมาณนี้แต่นี่ผมนั่งแบบเหยียดแล้วสบายคือเขามามันเหมือนเป็นล็อกเลยเว้ยเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยห้องโดยสารที่เก็บของด้านหลังเนี่ยมันแยกโซนกันลูกค้านะไอห้องนี้จะได้กว้างกว่าแต่ถ้าเป็นตัวแฮชแบ็กมันอาจจะจุของได้เยอะจริงครับลูกค้านะแต่คุณก็แลกมากับสรีระในการนั่งถามว่านั่งได้ไหมมันนั่งสบายมันนั่งสบายลูกค้าแต่ถ้าเดินทางไกลผมมองว่าอันนี้สบายกว่านะอันนี้จาก feeling ที่ผมนั่งจริงๆนะตอนนี้นะครับลูกค้าแต่มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันได้อย่างเสียอย่างใช่ไหมนั่งสบายขนของได้น้อยนะอาจจะนั่งไม่ค่อยสบายหน่อยแต่ขนของได้เยอะๆนะเห็นไหมมันการใช้งานก็ต่างกันนะแล้วแต่บุคคลเนาะโอเคมาสรุปกันอีกทีนะครับผมสำหรับคันนี้สองคันเลยแล้วกัน City พันโบทั้งคู่ปียี่สิบสามตัว เอส วี ไม่หลักหมื่นทั้งคู่เลยนะอันนี้จะอยู่ห้าหนึ่งเก้าผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญาส่วนอันนี้จะอยู่ที่สี่สี่เก้าผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ตลอดสัญญาเหมือนกันอันนี้คิดจากฟรีดาวน์ทั้งคู่เลยนะครับผมนะถ้าดูคลิปแล้วแบบยังไม่มั่นใจในตัวรถอยากจะลอง test ได้อยากจะดูคันจริงอยากจะสัมผัสคันจริงๆเข้ามาได้นะครับผมที่ดรีมคาร์นะว่ารถที่ดีรถที่ดรีมแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนจะเข้ามาดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ